คือหลังจากที่เราทราบเหตุฮะทราบเหตุว่ามีรถอุบัติเหตุหายในบริเวณที่จอดรถอุบัติเหตุนะครับ
อืม
ก็ทางฝ่ายเจ้าที่สืบสวนก็สืบสวนมาตลอดนะครับพยายามสืบสวนจาก ประชาชนที่ผ่านไปมาจนกระทั่งมีผู้พบเห็น
อืม
ว่ารถคันนี้ รถที่จับได้ที่ยึดรถเป็นของกลางเนี่ยมี ได้ยึดรถคันเชฟโรเลตสีน้ำเงินดำออกทางประตูด้านหลัง โรงพักเข้าไปออกไปแล้วก็ไปวนกลับรถตรงหน้าโรงพยาบาล
อืม อืม
เมื่อวันที่3กันยาช่วงเช้า หลังจากนั้นเนี่ย เจ้าที่ตำรวจก็ได้ ติดตามจาก กล้องวงจรปิดจากเส้นทางต่างๆก็ไปได้
ภาพ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่จุดตรวจกรอกสมบูรณ์นะครับเป็นรถคันนี้
ภาพ
เป็นภาพคันนี้เป็นรถคันนี้
มาสด้า
ได้หมายเลขทะเบียนได้รถคันที่ยกออกไปซึ่งชัดเจนยืนยันได้
นี่ นี่คือรถที่อยู่หลังโรงพัก
รถที่ใช่จากนั้นเนี่ยก็รู้ว่าเป็นของนายนพดล ผู้ต้องหาซึ่งอยู่ระยองนะครับ
อืม อืม
เจ้าที่ตำรวจสืบสวนก็เลยติดตามไปนะครับพอติดตามไปเนี่ยก็ไปพบเจ้าตัวอยู่ที่บ้านพอดี
อืม
ก็สอบถามทุกนายนพดลก็ให้การยอมรับนะครับว่า ได้มาลากรถคันเกิดเหตุไปจริ
คันนี้อืม
งโดยมีการติดต่อกับตำรวจนะครับตำรวจของโรงพักเจ้าที่ตำรวจของโรงพักให้ลากออกไป ก็โรงพักเราฮะโรงพักเราก็
โรงพักเราเนี่ยนะ
มีการแสดงเอกสารหลักฐานการโอนเงิน ในโทรศัพท์ตามนี้ฮะ
ของผู้ต้องหา
ของผู้ต้องหาในโทรศัพท์
ที่เชื่อมโยงกับตำรวจเรา
ครับก็มีตรงนี้
อืม
พอโอนเงินปั๊บก็ ยอมรับก็เลยนำพาไปตรวจยึด บังโคลนหน้า กันชนหน้าของรถเชฟโรเลตของกลาง
เจออยู่
นั้นก็ รวบรวมพยานหลักฐาน ขอออกหมายจับนะครับผู้ที่ร่วมกระทำความผิดทั้งสองก็มีตำรวจแล้วก็ตัวนายนพดลเองแล้วก็จับกุมตัวได้เมื่อ
อืม
วันที่ 23 เวลาประมาณ อันนี้ประมาณ 5 ทุ่มนี้มันยังไม่มีหลักฐานที่จะยันกับตัวผู้กระทำความผิดก็เชื่อว่าคนร้ายคนเดียวกันนะเบื้องต้นนะเบื้องต้นแต่ยังต้องสืบสวนต่อไป
อืม แต่
ในส่วนนี้นะครับในส่วนของความผิดก่อนนะครับความผิดของตัว ตำรวจเราเนี่ยก็ได้มีการ ในความผิดทางอาญาก่อนเบื้องต้นก็เรื่องของร่วมกันลักทรัพย์ในสถานที่ราชการนะครับ
ครับ
ตรงนี้ในส่วนตามหมายจับความผิดทางอาญานะครับส่วนความผิดทางวินัยตอนนี้เราได้ดำเนินการให้
อืม
ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับและรายงานพจวผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นไปนะครับตำรวจก็คนนี้ก็คือเป็น เจ้าที่เก็บรักษาของกลาง นะเจ้าที่เก็บรักษาของกลางแต่ด้วยความที่ ตัวเนี่ยได้มีหน้าที่บริเวณโรงพักส่วนใหญ่ พนักงานสอบสวนก็จะใช้คนเนี้ยไปคืนรถ พอเราเกิดเหตุทีคืนรถก็ใช้ให้ไปแจ้งกับเจ้าของรถให้รถคันนี้คันนี้ไปชี้ตรงสถานที่จอดรถเขาก็จะมี รู้ว่ารถคันไหนเป็นอะไรจะรู้พฤติกรรมของรถแต่ละคัน พิจารณาว่าคันไหนผิดคันไหนถูกเท่านั้นเองอยู่ในขั้นตอนยังไม่สู่กระบวนการเป็นรถของกลางในคดีจราจร เพราะว่ายังไม่มีการบันทึกตรวจยึดยังไม่มีการลงเลขตรวจยึด
ตัวยึด
เพื่อเข้าสู่ระบบการเป็นของกลางที่อยู่ในความรับผิดชอบของสถานีตำรวจนะครับ
ผู้กำกับครับในกรณีของน้องอาริยาก็คือ รถคันสีบอลก็คือพระนครศรีอยุธยา ตอนนี้แล้วขั้นตอนเกี่ยวกับเรื่องของประกันที่อ้างถึงว่าเขาเฉี่ยวชนแล้วมีเรื่องประกันหนีประกันเป็นไงครับ
ตอนนี้เขาได้เบื้องต้นที่รู้คือถูกฟ้องนะฮะในส่วนของ รถที่หนีไฟแนนซ์อยู่นะครับแต่ในส่วนของความเสียหายตรงนี้เราได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อหาความรับผิดชอบในส่วนการความบกพร่องของ พนักงานสอบสวนหรือคนอื่นที่เกี่ยวข้องนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องร่วมในการรับผิดทางแพ่งส่วนหนึ่งนะครับ
เขายืนยันว่าเขาจะแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกับร้อยเวร
ตอนนี้รอตรวจสอบในเรื่องของทางวินัย แต่ทางตรวจสอบข้อเท็จจริงตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนครับ ฮะตัวผู้ต้องหาตอนนี้หลังจากที่เราทำการจับกุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อคืนนะเมื่อคืน5 ทุ่มนะครับเราก็ขังอยู่ที่ห้องขังของโรงพักแล้วก็ได้นำตัวไปฝากขังที่เรือนจำที่ศาลจังหวัดสระแก้วเรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่เมื่อเช้าครับ
ฝากขังศาลแล้วเนาะ